สวัสดีนะครับผมวัยรุ่นดาวนาเมกวันนี้นะครับพี่ก็มากับผลบิ๊กมัม rework นะแต่ว่าเราจะไปเล่นผลบิ๊กมัมในคลิปหน้ากันนะครับวันนี้เรามาที่กิจกรรมซานต้านะครับอีก30 นาทีจะมีผลปีศาจแจกทุกคนในเซิร์ฟนะเป้าหมายเราวันนี้ก็คือพี่จะมาเก็บเวลตันเว้ยกับไอดีหลักพี่ครับอันนี้เป็นแบบไอดีแอดมินที่พี่ซื้อมาเองนะครับเนี่ยของแน่นๆของฟูๆครับเก็บผลปีศาจ3ผลด้วยโอเคครับวันนี้นะครับพี่จะมาเก็บเวลตันสำหรับไอดีหลักพี่แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนผลปีศาจกันก่อน ทุกคนคนดูคิดว่าผลอะไรฟาร์มง่ายที่สุดบอกพี่มาทีทีแล้วก็นะครับ patch เนี้ยมีอัปเดตซานต้านะครับก็คือแบบอัปเดตประตูใหม่นะครับ rework แล้วก็มีผล blizzard นะครับแปลว่าแบบพายุอะไรเงี้ยนะครับผมพายุนะครับผลหิมะเข้ามาในเกมเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันแต่วันนี้เราจะมาเน้นฟาร์มเวลตันฟาร์มเวลตันเอาผลอะไรดีวะเองว่าน้อง
อืมตอนนี้พี่มีผลอะไรยังไม่ตันนะพี่
ไม่ฟาร์มเวลตัวละครแม้เวลมันตันใหม่
อ๋อ
2450นะครับผลน้ำแข็งแล้วกันมา เนี่ยมันค่อยเข้ากับธีมคริสต์มาสหน่อยแล้วกันครับวันนี้ผลน้ำแข็งไปฟาร์มแล้วกัน
อยากไป
นี่ครับทุกคนครับในที่สุดเราก็มาถึงเกาะสุดท้ายครับผมเกาะใหม่เกาะแคนดี้มาแล้วก็ผลน้ำแข็งกับภารกิจเลเวลตันนะครับ2450ของพี่นะคลิปเดียวเวลตันเลยคลิปเนี้ยพอเราเข้ามานะมันก็จะแบบ
แล้วก็
Merry Christmas นะมีการ trade item limited เวลาจำกัดนะครับตอนนี้พี่มี 1,730 candy นะครับถ้าเราจะเอาหมวกซานต้านะครับใช้500 candy ซื้อเลยปึ๊บซื้อไปเอ้าอีกพี่มีหมวกซานต้าอยู่แล้วโอเคดูนะลองใส่หมวกซานต้าดูนะครับปึ๊บนี่พอเราใส่มาเนี่ยจะเป็นหัวแดงๆหัวแดงๆหัวแดงๆข้างบน
ที่
Easy Farm ร้านขาย Robux ID Pass VIP Server และยังมีขายไก่ตัน map Blox Fruits ไก่ตัน map King Legacy เริ่มต้นแค่50 บาทและยังมี toy code ขายยังมีการกด game pass มีทั้ง Blox Fruits ถาวรหรือ King Legacy ผลถาวรโคตรคุ้มมาจัดกันได้เลยที่ร้าน Easy Farm เว็บไซต์เป็นระบบ auto ซื้อ ID แล้วได้เลยนะครับ ของพวกนี้ของที่มีขายตอนนี้รีบมาซื้อกันเลยนะทุกคนรีบมาฟาร์มมอนหา candy กันเดี๋ยวพี่จะพาไปฟาร์มมอนเอา candy ด้วยเพราะว่าหมวกพวกนี้มันจะแบบว่าเวลาจำกัดมันมีแค่ฤดูกาลเนี้ยเดี๋ยวเราซื้อเรือกันครับผม 1,000 โอเคซื้อเรือไปละเอาเรือพี่มีละแล้วก็ซื้อหมวกเอลนะครับ250โอเคซื้อครบเฮียกูมีทุกอันละ
อะไร
5,000 ก็จะได้เป็นเรือซานต้าอย่างนี้มานะครับโอเคปะเราไปเริ่มผลน้ำแข็งกับภารกิจฟาร์มเวลตันดีกว่าครับทุกคนรับเคสก็มารับเคสตัวข้างในตรงกลางได้เลยนะครับ ดึงมอนแป๊บ ผลน้ำแข็งฟาร์มง่ายอยู่เว้ย
พี่กดอันแรกหรืออันสองนะพี่
อันไหนครับอันแรกอู้มาตาลีเด้งรัวๆครับมอนตัวนี้ให้ XP แบบเป็นล้านเลยไหมภารกิจมันไหม100 กว่าล้านไหมเนี่ยครับผมทุกคนก็ประมาณนะครับเราก็ตีมอนตัวนี้จนถึงเวล 2425 นะครับเราถึงจะเปลี่ยน ภารกิจได้ เรียบร้อยครับผมฟาร์มค่อนข้างจะสบายสำหรับผลน้ำแข็ง
ดึงไว้นะพี่ให้ผมตีไหม
โอเคโอเค เอ้ยแต่พี่จะตายวะเฮ้ยมอนตีแรงจัด
บอลมันแรง <chuckles> บอลแรงตีเลย
โอเค
ได้เลยพี่
ทำอย่างเงี้ยวนไปครับทุกคนมาดูกันว่าถ้าพี่ฟาร์มเต็มนะครับ mastery ผลน้ำแข็งพี่จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ โอเคโอ้ mastery คือแบบโคตรฟาร์ม mastery อะ ช่วงนี้ถ้าใครเข้าเกมมาเล่นนี่
โอ้
เฮ้ยผลพระมาว่ะน้องเอ็งรัดเวลเกินไปผลพระเอ็งรัดเวลเกินไปมาห้าวผิดที่เกินไปน้อง
เชียงชงชิงชงชิงชงชิง
มาเคสใหม่ปลดล็อกแล้วเว้ยเคสใหม่ปลดล็อกเว้ย นะครับหลังจากที่เราเวล
ที่มันตีตอนนี้
2425 นะครับอีก 25 เลเวลจะเป็นตีมนุษย์ snow นะครับ snowman มนุษย์น้ำแข็งแล้วแบบได้ XP นี่คือโคตรเยอะทุกคน131 ล้านอ่ะโคตรเวอร์ไปตีมนุษย์น้ำแข็งกันน้อง
ตายพี่แป๊บนึง
อีกฝั่งหนึ่งเกาะส่วนประตูฟาร์มเวลช้าดิโอเคครับผมรับเคสอีกก่อน2427ละ
ตีฝั่งโน้นเลยละกัน
โอ้โห mastery ผลน้ำแข็งเนี่ยเด้งโคตรเยอะ2429แล้วครับจาก
เฮ้ย
mastery ผลน้ำแข็งพี่100ไหมตอนพี่เอามาเปิดคลิปอะตอนนี้
เออ
264ละอันนี้แนะนำทุกคนเลยนะครับถ้าใครแบบไม่อยากล่าเจ้านะใครแบบมาฟาร์มมอนที่เกาะนี้บ่อยๆนะครับพี่แนะนำให้มาคุยกับตัวเอลตัวเนี้ยพอเรากดคุยไปปุ๊บนะครับมันจะมี200 fragment กับ500 fragment นะ500 fragment แลก100 candy นะครับกดซื้อไปเลยซื้อได้ไม่จำกัดนะครับเนี่ยโอ้โหคือแบบ candy หาจากไหนนะครับเนี่ย candy หาจากเกาะนี้เลยครับพี่เหลืออยู่ 1,500 กว่าชิ้นนะก็หาได้จากเกาะนี้เลยเหลือแบบเหลือๆครับไม่แบบนี้เงียบอ่ะไม่มีใครมาห้าวกับเจ้าถิ่นเลยว่ะน้อง
จริงจริงจริง
ไม่มีใครมันวาน่าจะมันวาตอนนั้นเนี่ยนะพี่ว่าตอนผลใกล้ๆตกอีกรอบเนี่ยเว้ย2440แล้ว ไปยัง ปิง combo แบบ 60,000 อ่ะคนดูด้วยนะครับ combo 68,000โคตรตึง มานะคนดูตอนนี้นะครับเราเหลือแค่8เลเวลสุดท้ายเลเวลพี่ก็จะตันนะครับเลเวล 2450 อะครับ ไอดีแอดมินเองเดี๋ยวขอใช้ผลสปิริตก็คือผลบิ๊กมัมอัปเดตมาใหม่นะครับแต่ว่าจะยังไม่รีวิวแล้วกันนะจะเอามาแค่ฟาร์มเฉยๆนะครับมาเรามาสุ่มผลกันเดี๋ยวพี่จะทำคลิปผลบิ๊กมัมแยกอีกหนึ่งคลิปอยู่ใครอยากดูบวก1มาจะได้ทำไวๆไปครับสูตรสุ่มไม่ต้องมี 390,000 เฮ้ยใช้ตังค์สุ่มเยอะขึ้นนะเนี่ยปึ๊บเฮ้ยได้ผลเพชรว่ะ เสกได้ 9ตัว
อ้า วอ้าวอ้า
โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรเฮ้โดนอะไรเฮ้
ว โดยผลน้ำแข็งเปิดแล้วพี่อ้าวอุ้ย
mastery ผลบิ๊กมัมนะครับ
ตายได้นะไอ้เวนนี่อ้าวทำไมผมตีมันไม่ได้วะ เฮ้ย
มาเก็บ mastery มา
มาดิมาดิมาตีกูนะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่เดี๋ยวพี่ช่วยผลบิ๊กมัมไปช่วยน้อง
อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงเดิมเราเลยพี่นี่ นี่มันถืออันนั่นน่ะโอ้โห
เฮ้ยเชี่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 ย
เอ้ยจะตาย
มึงมาแช่ใครมึงมาแช่ใคร
อือหือ
มึงมาแช่ใครมึงมาแช่ใครมึงมาแช่ใคร
อ้าว
ล่วง
สวย
ขอบคุณสำหรับข้าวหัวฟรีนะจ๊ะ ไปน้อง
เฮ้ยผมเอ้ยมันจะมาเปิดผมอีกแล้วว่ะ
อีกแล้วเหรอ
เออ เมื่อกี้มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งไปไหนไม่รู้อ่ะพี่บอกมึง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 
ไม่หรอก ไม่หรอกไม่หรอก
เมื่อกี้มันวิ่งมาดูเชิงกับผมอยู่เมื่อกี้
อ๋อเฮียนี่ใครวะเนี่ย
ไปวะพี่
ไม่รู้อ่ะขอบคุณค่าหัวอีก 8,500 นะครับ
เฮ้ยมันมีหมูบินด้วยเหรอพี่ตัวพี่อ่ะ
เดี๋ยวพี่อยากดู skill สุดท้ายนะพี่ยังไม่ปลดล็อกยังไม่ได้เลย
มีสองตัวแล้วพี่ผมดูให้
สวยครับผม449เอ้าอีกนิดเดียวโอ้โห ไม่รับเคสครับฟาร์มสดๆเลยแล้วกันครับผม ยังว่ะน้องหลอดยังไม่เต็มว่ะไม่รับเคสครับไม่รับเคสครับ เฮ้ย skill ใหม่ยังไม่มาอีกหรอเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย
ตาจะบอดเพราะอยากกอดเธออุ้ยโดน skill ไฟพี่ว่ะ ตาไม่ได้จริงๆประมาณนึงนะ
ปังปังปังยังว่ะพี่ต้องรับเคสจริงๆว่ะไม่งั้นแม่งไม่ขึ้น
โดนบอสตีตาย
มาครับคนดูสำหรับการรับเคสครั้งสุดท้ายนะครับเราจะเวลตันแล้วนะครับ2450อัปเดตมาใหม่ไปฟาร์มเวลกันได้ไปครับผมมาน้อง ปังปังคนบิ๊กมัมพี่ mastery ก็กำลังจะเต็มแล้วนะเฮ้ยเต็มแล้วว่ะ skill ใหม่มาละฮึบ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พลังขึ้นเตา
นี่ เป็นการแบบฉีดลำแสงว่ะคนดูมาวีฟรีไปยังโอ้โห
สารไปสู่
แล้วก็ระเบิดออกมา
อุ้ย เอ้ยมันมีระเบิดด้วยนะ
19,000โคตรเวอร์
โอ้ถ้าโดนเต็มเต็มนี่ตายเลยนะนะเอาจริง
โคตรเวอร์19,000 skill ตันละ
ๆเวลตันนะพี่
เดี๋ยวแค่เวลยังไม่ตันอีกตัวเดียว
ผมจะตันเลยใช่ไหม
นะครับตอนนี้เลยตันส
กบมันตีผีมนะพี่
ไปยัง เรียบร้อยครับผมเลเวลสูงสุดแล้วนะครับ2450สลับผลบิ๊กมัมเดี๋ยวต่อไปนะครับพี่จะมาทำคลิปผลบิ๊กมัมอัปเดตมาใหม่ให้ทุกคนดูนะครับตอนนี้ก็ถือว่าตึงจัดคลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับกับภารกิจฟาร์มเวลเราถือว่าฟาร์มไม่ยากนะครับก็สุดท้ายฟาร์มเวลได้ดีกับ mastery ก็ดีโลก3นะครับทุกคนไม่ใช่โลก1คลิปนี้ก็ฝันดีเห็นผีแล้วกัน